วันนี้มาขอรีวิว ส่วนที่ผมชอบของ MG ZS ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เนื่องจากผมวัยจะลุงผมจะชอบหน้าปัดที่เป็นเข็มนะครับ มากกว่าตัวเลขดิจิตอล แต่ว่าก็ตามสมัยนิยมนะครับไม่ว่ากัน แต่ที่ต้องขอต่อว่าเล็กน้อยก็คือตรงนี้ครับ เวลาเปิดไฟหรี่เห็นไหมครับ จะมีดาวไลท์ด้วยครับ สำหรับตัว สองพันสิบเก้า แต่พอตัว สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา อย่างเช่นตัวผม รถผมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่มีดาวไลท์ ส่วนไฟตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีอำพันก็ไม่ว่ากัน อีกอย่างนึงนะครับ ตรงเนี้ยน่าจะให้มา กล่องเก็บแว่นตา ตัว สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาไม่มีกล่องเก็บแว่นตา แต่จะเป็นไฟเตือนคาดเบลต์ ซึ่งผมมองแล้ว ก็ไม่ถึงกับจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอชมครับ อะไรดีก็ว่าดี